ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำปลาร้าสับกันนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ก็ใส่หั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้จับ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 เลยนะครับ แล้วก็ข่านะครับ ประมาณสองข้อมือครับข่า ก็ใช้ปลาร้าแค่ประมาณสามโลนะครับ ใช้ข่าประมาณสองข้อมือนะครับ หั่นเข้าไป นี่ใส่ใบมะกรูดประมาณห้าบาทนะครับ อันนี้ อันนี้ส่วนผสมนะครับ มีตะไคร้ มีข่านะครับ มีข่า แล้วก็มีใบมะกรูดซอย อันนี้ใส่สองขีดนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็หอม หอมแดงสามหัวนะครับ น้ำมะขามนะครับ แล้วก็เอาเครื่องผสมนะครับ ผสมโลปั่นนะครับ
ใช้ปั่นที่เหลือไว้โรย
ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปในโลปั่นนะ ค่อยๆใส่นะครับ
ใส่ไปแล้วค่ะ
เพราะว่าปั่นทีเดียวหมดไม่ได้นะครับ ใส่น้ำลงไปครับ
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ
ไม่นั้นจะปั่นไม่ได้ ปั่นให้ละเอียดนะครับ ปั่นให้ละเอียดนะครับ ปั่นแล้วก็ปลา เอาไปใส่ในหม้อนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่ต้องพากเดี๋ยวพี่จะ
นี่ก็ใส่น้ำมะขามนะครับ
พาก แค่ใส่ลง
ใส่น้ำมะขามลงไป
ค่ะ พอแล้ว น้ำตาลลงไป
ก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ
เออใส่แล้วเดี๋ยวค่อย
แล้วก็ใส่ผงชูรส
ตัดได้
นะ
พริกแห้ง
นี่โรยลงไป
แล้วก็โรยใบมะกรูด
อืม
แล้วก็ใส่
ใส่พริกแห้งป่ะ ฮะ
ไม่ใส่แล้วไงปั่นแล้วไง
ตะไคร้ที่เหลือนะครับพาไป
เอ้ยพริกป่นพริกป่นไม่ได้
คนๆกัน
พริกป่นนะ
แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ
อืม
แล้วก็โคเลโคเลกันนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นี่ครับ หน้าตาจะออกแบบนี้นะครับ ทำขายก็ได้นะครับ กระปุกละสิบห้าบาทนะครับ ใส่กระปุก
เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกแบบนี้จะรสชาติยังไงไม่ต้องชิมอ่ะ
ทำเป็นอาชีพก็ได้นะครับ อร่อยมากครับ